การรักษามะเร็งปากมดลูกนะคะมะเร็งก็จะเหมือนทั่วๆไปของมะเร็งอวัยวะอื่นก็คือการรักษาเนี่ย เราจะแบ่งตามระยะของโรคนะคะก็คือระยะของเซลล์มะเร็งว่าอยู่ในระยะที่เท่าไหร่ซึ่งการแบ่งระยะของมะเร็งปากมดลูกนะคะเราจะแบ่งตาม การตรวจร่างกายซึ่งการตรวจร่างกายก็จะประกอบด้วยการตรวจร่างกายทั่วๆไปการตรวจภายในและการตรวจทางทวารหนัก นะคะถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่1แปลว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยอยู่เฉพาะบริเวณปากมดลูกอันนี้เราจะมีการรักษาได้2แบบ นะคะแบบแรกก็คือการผ่าตัด ซึ่งการผ่าตัดเราก็จะเข้าไปผ่าตัดคนไข้โดยเอามดลูก รวมทั้งปากมดลูกออกนะคะแล้วก็เลาะต่อมน้ำเหลืองบริเวณอุ้งเชิงกรานทั้งสองข้างส่วนกรณีของการตัดรังไข่ หรือจะไม่ตัดรังไข่นั้นเราจะดู องค์ประกอบใหญ่ๆก็คือดูอายุของคนไข้นะคะและดูความจำเป็นในการได้ฮอร์โมน ของคุณผู้หญิงคนนั้นว่าเรามีความจำเป็นต้องตัดรังไข่เขาไหมอีกการรักษาหนึ่งนะคะของการรักษามะเร็งปากมดลูกระยะที่1คือการฉายแสงซึ่งก็จะประกอบด้วยการ ฉายแสงและการใส่แร่ ค่ะ ส่วนมะเร็งระยะที่2และ3และ4ซึ่งเราถือว่าเป็นมะเร็งระยะ ท้ายเนี่ยนะคะการรักษาเนี่ยโดยภาพรวมจะเป็นเรื่องของการฉายแสง นะคะซึ่งก็จะประกอบด้วย รังสีรักษาการฉายแสงการใส่แร่และการให้เคมีบำบัดร่วมด้วยและรักษาประคับประคองตามอาการของคนไข้